เจ็ด สัพพรหมกสูตร ว่าด้วยมารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร ร้อยหกแท้จริงพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้ว พระสูตรนี้พระอรหันต์กล่าวไว้แล้ว ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย บุตรของสกุลใด บูชามารดาบิดาในเรือนตน สกุลนั้นชื่อว่ามีพรหม บุตรของสกุลใด บูชาบิดามารดาในเรือนตน สกุลนั้นชื่อว่ามีบุรพเทพ บุตรของสกุลใดบูชามารดาบิดาภายในเรือนตน สกุลนั้นชื่อว่ามีบุรพาจารย์ บุตรของสกุลใดบูชามารดาบิดาในเรือนตน สกุลนั้นชื่อว่ามีอาหุไนยบุคคล ภิกษุทั้งหลายคำว่าพรหมนี้เป็นชื่อของมารดาบิดา คำว่าบุรพเทพนี้เป็นชื่อของมารดาบิดา คำว่าบุรพาจารย์นี้เป็นชื่อของมารดาบิดา คำว่าอาหุไนยบุคคล นี้เป็นชื่อของมารดาบิดา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดาเป็นผู้มีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความดังกล่าวมานี้แล้วในพระสูตรนั้นจึงตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า มารดาบิดาผู้อนุเคราะห์ประชา ท่านเรียกว่าพรหม บุรพเทพบุรพาจารย์ และอาหุนยบุคคลของบุตรทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลบัณฑิตพึงนมัสการ และสักการะมารดาบิดาด้วยข้าวน้ำผ้าที่นอน การอบกลิ่น การอาบน้ำและการล้างเท้า เพราะการปรนนิบัติมารดาบิดานั้น บัณฑิตจึงสรรเสริญเขาในโลกนี้เอง เขาตายไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ แม้เนื้อความนี้พระผู้มีพระภาคก็ตรัสไว้แล้ว ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้แล สัพพรหมกสูตรที่เจ็ดจบ